การได้แชมป์เนี่ยผมว่าใครๆก็ได้อาจจะได้แชมป์แล้วก็เสียได้แชมป์แล้วก็สละ มันได้ง่ายมาก อันนั้นเขาเรียกว่าเก่งแป๊บเดียวแล้วก็มีเป็นมืออาชีพแป๊บเดียวแต่พอได้แชมป์แล้วจะมืออาชีพต่อยอดที่ตัวเองได้แชมป์ให้มันยาวได้ขนาดไหน ตอนนี้ผมก็พยายามส่งต่อพยายามที่จะถ่ายทอดความคิดความฟิตซ้อมความเป็นมืออาชีพถ่ายทอดให้น้องๆเราพยายามที่จะทำให้กับศิลปะของเรามันอยู่ได้ยาวที่สุดครับ ครับปัจจุบันเราก็มาดูนะครับเรื่องเกี่ยวกับเป็นค่ายมวยนะครับเราก็เป็นโรงยิม ต่างๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มีอาจจะมีดูแลลูกศิษย์นะครับที่ จะมีรายการโชคอะไรต่างๆนะครับเราก็มาควบคุมการดูแลการซ้อมไอ้ทุกๆวันครับผม ตอนนี้นะครับก็มีนักมวยประมาณสิบ สิบกว่าคนนะครับแล้วก็ไม่รวมนะครับนักเรียนชาวต่างชาติผลงานตอนนี้ดีครับตอนนี้ก็มีนักมวยที่ค่ายนะครับที่เป็นน้องผู้หญิงน้องพญาหงส์นะครับ เพิ่งล่าสุดก็เพิ่งได้แชมป์นะครับที่เวทีมวยมาตรฐานราชดำเนิน ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้จริงๆเราต้องเป็นมหาลัยโรงเรียนเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้สร้างแค่ ค่ายมวยนะครับจริงเราเป้าหมายก็คือเราจะเป็นมหาลัยหรือเป็นโรงเรียนสอนนักกีฬาเลยนะครับที่เก็บตัวของทีมชาติหรือว่าเก็บตัวของชาวทางชาติหรือว่าเก็บตัวชาวนักเรียนนะครับที่แบบมาสนใจมาเข้าศึกษานะครับเราจะมีหลักสูตรตั้งหลักสูตรนะครับในกระทรวงที่เราขอไว้กับเกิดขึ้นครับว่าเราอยากจะมีเป็นมหาลัยเกิดขึ้นครับผม มีวินัยเราวินัยก็คือเรารู้ว่าเออเราเป็นนักกีฬาอยู่นะครับควรจะ อยู่ในสถานะแบบไหนนะครับหรือว่าการพักผ่อนเวลาเราจะให้กับการฟิตซ้อมขนาดไหนตรงนี้มันมันมันสำคัญ ถ้าเกิดเราไม่ใช่มืออาชีพเนี่ยเราจะละเลยแบบพอไปขึ้นบนเวทีสี่เหลี่ยม มันจะไม่มีใครช่วยเราได้เลยนอกจากตัวเราเองทุกวันนี้ก็พี่บัวขาวพยายามจะปฏิบัติแล้วก็ทำให้ทุกคนที่เป็นเยาวชนหรือว่าเป็นน้องๆนะครับให้ให้เขาดูมากกว่าเราอยู่ใน เส้นทางขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายเลย ตื่นมาต้องใส่รองเท้าวิ่งทุกเช้าทุกเวลาถึงแม้วันหนึ่งวันไหนที่พี่บัวขาวอาจจะแบบ retire วางมือนู่นพี่บัวขาวก็ยังจะออกยังจะทำออกซ้อมให้ทุกคนได้ดูว่าเออเรายังมีพละกำลังที่ดีมี body ที่สง่า ทุกคนผมว่าในเส้นทางกีฬามันมีทุกอย่างนะครับที่เกิดความเหนื่อยล้าท้อมันเป็นวิถีด่านนะครับให้เราข้ามไปแบบมากกว่าถ้าเกิดไม่มีด่านพวกนี้ไม่มีด่านคู่สอนไม่มีด่านที่เราต้องเหนื่อยไม่มีด่านที่เราต้องแบบ สู้กับวิชาที่ครูบาอาจารย์เขาสอนเนี่ยมันก็ไม่สำเร็จไม่มันก็ไม่มืออาชีพมันก็ไม่ชำนาญมันก็ไม่เก่งไง สมัยก่อนนี้พี่บัวขาวเผื่อจะผ่านด่านมันเคยเตะเขาวันละพันเตะวันละพันจนกระทั่งแบบทุกวันเราไม่ต้องดัดแปลงอาวุธหรือดัดแปลงท่าอะไรต่างๆพอออกปุ๊บมันก็เป็นของมันมันต้องทำเพื่อที่จะให้มันมีความชำนาญเพื่อที่จะให้มันมีประสบการณ์วันใดวันหนึ่งที่มันมีชัยชนะเกิดขึ้นนั่นเนี่ยคือ เส้นทาง ทำให้เราสู้กับมันได้ เรื่องที่เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับมวยไม่ได้ใช่สอนให้เราเป็นคนเก่งเกี่ยวกับเรื่องกับมวยอย่างเดียวจริงแล้วมันมันสอนในตัวเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เคารพคู่ต่อสู้เคารพคนนะครับให้เกียรติคนนะครับจริงๆแล้วอย่างพี่บัวขาวทุกคนมองอาจจะมองแบบมี การเข้มขึงมีวิชาจริงๆแล้วคนที่เขาเก่งจริงๆเขาจะสงบเสงี่ยมเตรียมตัวเขาจะไม่ ใช้วิชาที่เขาเรียนมาไปรังแกคนที่แบบไม่ได้เป็นเหมือนเรา ครับจริงๆตอนนี้ผมก็พยายามส่งต่อพยายามที่จะถ่ายทอดความคิดความฟิตซ้อมความเป็นมืออาชีพของพี่บัวขาวพยายามถ่ายทอดให้น้องๆพยายามที่จะโปรโมทนะครับไม่ใช่แค่โปรโมทแค่มวยไทยโปรโมทประเทศไทยโปรโมทเกี่ยวกับเราเป็นตัวแทนนะครับทางด้านศิลปะการต่อสู้มวยไทยหรือว่าศิลปะในการต่อสู้แบบมือเปล่านะครับให้คนรู้จักตอนนี้พยายามทำสิ่งที่ตัวเองยังมีพละกำลังอยู่แล้วก็ต่อยอดให้ได้เยอะที่สุดนะครับที่ทำให้กับ ศิลปะของเรามันอยู่ได้ยาวที่สุดครับ